สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศการเฮ็ด ปลูกพริก super hot พี่น้องครับ กำลังปลูกพี่น้องครับต้นกำลังสิขึ้นพี่น้องครับงามๆพี่น้องครับมาเบิ่งนำกันพี่น้องครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแหน่พี่น้องเนาะ เป็นบรรยากาศปลูกพริกพี่น้องครับนี่ครับ ปลูกพริก super hot พี่น้องครับมีจักแถวละประมาณยี่สิบแถวพี่น้องครับยี่สิบแถวพี่น้องครับพริก super hot พี่น้องครับ นี่ครับ ทางเพิ่นเฮ็ดเป็นร่องดีๆพี่น้องครับเอาเฟียงโอบมันนะพี่น้องครับเบิ่งนะครับอุ้ย นี่ครับจักหน่อยก็ต้นใหญ่พี่น้องครับประมาณเดือนอ่าพฤษภาคมพุ่นละพี่น้องครับ จังสิได้เก็บหน่วยเก็บหยังมันพี่น้องครับพฤษภามิถุนานี่แหละครับพี่น้อง ยาวขาลาดไปฮอดพุ่นเลยพี่น้องครับพริก super hot แบบบ้านๆแบบอีสานเฮาพี่น้องครับนี่นะครับปลูกพริกห้ามโมโหน้ำตอนเช้าใส่ฮอร์โมนพี่น้องครับ ฟังทางพี่ก็จะปลูก นี่ครับเป็นเกษตรผสมผสานพี่น้องครับ งามหลายพี่น้องครับบ่อยากเบาเลยพี่น้องครับ กระเทียมเขียวองตรงดีดีพี่น้องครับฟังทางพี่ก็เป็นผักกาดพี่น้องครับทางพี่พี่น้องครับปลูกผักกาดอุ้ย จะมันงามหลายพี่น้องครับเพิ่นย่างอ้อป้อมให้พี่น้องเบิ่งครับผักกาดปลูกเป็นแถวพี่น้องครับเฮาก็เก็บขายหาดเป็นกิโลพี่น้องครับ เก็บขายเลยพี่น้องครับผักกาดพี่น้องครับโอ้ยงามงามพี่น้องครับผักกาดพี่น้องครับเบิ่งนะครับ ผมย่างลงไปจังไดน้อนะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับ ผักกาด พาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งนำกันพี่น้องครับเบิ่งนะครับ จะมันงามหลายพี่น้องครับผักกาดพี่น้องครับปลูกเป็นแถวเลยพี่น้องครับผักกาด นี่ครับ มาหัวหน้ำแต่เช้าเลยพี่น้องครับผักกาดพี่น้องครับ ปุ้ย จะมันงามพักให้ ผักกาด กวางตุ้งพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับ ผักกาดกวางตุ้ง เขียวองตรงดีดีพี่น้องครับ นี่ครับผักกาดพี่น้องครับถ้าพูดก็จะเป็นกระเทียมพี่น้องครับแปลงกระเทียมพี่น้องครับพาหยางครับขึ้นไปพี่น้องครับเพิ่งแปลงกระเทียมพี่น้องครับยางกลับขึ้นไป ครับเหยียบผักเพิ่น เพิ่นสีว่าล่ะพี่น้องครับไต่น้ำคู่ไปพี่น้องครับ นี่ครับโอ้ ผักกาดพี่น้อง อึ๊บ นี่ครับ ผักกาด ถ้าพูดก็เป็นแปลงพริกพี่น้องครับถ้าพูดฟังถ้าพูดครับปลูกผสมผสานสิเลยพี่น้องครับผักกาดกับแปลงพริกน้ำกันพี่น้องครับ นี่ครับ ผักกาดกับแปลงพริกพี่น้อง โอ้ยงามงามงามพี่น้องครับ นี่ครับ กระเทียมพี่น้องครับ กระเทียมงามหลายพี่น้องครับกระเทียมครับ ครับ กระเทียมงามหลาย งามครับไข่ ปลูกเป็นแถวหญ้าเป็นพุ่นละพี่น้องครับ ขาดลาดเป็นพุ่นละพี่น้องครับ ทางผมเป็นบักพริกพี่น้องครับ นี่ก็ได้กินแล้วพี่น้องครับมิถุนาพฤษภามิถุนาพี่น้องพูดละพี่น้องก็จะได้กิน พี่น้องก็คุยกันได้พี่น้องครับก็มีมาคุยกันพี่น้องครับ ปลูกผักกาดนี่ผสมผสานแท้ๆเลยพี่น้องครับผักกาดอ่าทางแปลงนี่ก็เป็น อ่ากระเทียมพี่น้องครับ ฟางทั้งหมดก็จะเป็นพริกซุปเปอร์ฮอตพี่น้องครับสามอย่างพี่น้องครับปลูก ในเนื้อที่จำกัดเท่าละพี่น้องครับ จะเป็นงามหลายพี่น้องครับเบิ่งนะครับเฮ็ดได้ดีพี่น้องครับผสมผสานที่ละพี่น้องครับ ได้อยู่ได้กินพี่น้องครับ โอ้ยนี่นะครับพี่น้องนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องครับความงามของผักพี่น้องครับ งามผักไห่พวกนะครับโอ้ย งามงามพี่น้อง ผักก็เลย งามผักไห่ ยามมันใหญ่ขึ้นมาจักน้อยพี่น้องครับผมสิพาพี่น้องมันลกไปกินกับป่นกับลาบกับก้อยนำกันพี่น้องครับแซ่บๆพี่น้องหนึ่งใส่ปลาคอใหญ่ปลาดุกนาพี่น้องครับเลี้ยงอุ้ยอุ้ยพี่น้องครับนี่นะครับโอ้ยจะมันงามหลาย ครับ คลิปนี้พี่น้องที่ชอบกดแชร์กดติดตามกดติดใจให้ด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับในการทำการเกษตรผสมผสานแบบเป็นบ้านแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับอยู่ ตำบล สาพันทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิแหละพี่น้องครับมาเฮ็ดนำกันเด้อพี่น้องครับมาเฮ็ดมาอยู่นำกินนำกันพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรขอสวัสดีครับ